ครับกระดี่ขี้กากครับ เอาเรื่องครับ เบ็ดคอเดียวครับโบโบเลยครับ โอ้ โอ้โหโคตรเลย สีส้มครับเบ็ดคอเดียวสว่างเยอะครับ ฝากด้วยครับ ร้อน เบียร์อยู่ไหนวะ
เนี่ยโต้พี่
อยากกินเบียร์แล้วเย็นแล้วเนี่ย อืม โอ้ เบียร์ ดีกว่าเอาแกเอาแก
กระสูบเว้น
โอ้อะไรวะเนี่ยกระดี่ขี้กาก
ดีขี้กากครับ
โอ้โห ตัวอะไรดำเมี่ยมเลย มันเป็นไงตัวแล้ว กินเบียร์ดีกว่า
Sorry ass D J.